ครับศูนย์เครือข่ายในด้านประมงนะครับก็ได้ขยายสายพันธุ์ปลาน้ำจืดทุกชนิดนะครับ ให้พี่น้องเขาเพื่อนๆของเขาได้ชมพิธีการเพาะสายเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เพาะเป็นปลาอีสบนะครับปลาอีสบอายุได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ครับ อายุได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมากกันเลยนะครับเนาะนะครับ อ่ามากเลย นะครับ อ่ะกับพี่พี่น้องน้องของเฮานะครับ ในด้านภาคประมงครับสนจิตอยากจะได้นะครับลูกปลาพันธุ์ปลานะครับบ่ว่าสิเป็นในด้านปลาครับสายพันธุ์ปลาน้ำจืดทุกชนิดอ่าตอนนี้ศูนย์เครือข่ายในด้านประมงขยายสายพันธุ์ปลาครับ อ่าปลาขาวสร้อย ปลาขาวตูกับหรือกับปลาขาวอีไทยนะครับอ่าปลากาเอาไว้ให้พี่ให้น้องของเฮาเกษตรกรนำไปเลี้ยงกันนะครับเนาะนี่นะครับอายุเพิ่นได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ อ่านำไปเลี้ยงกัน อ่าครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับหรือจะมาศึกษามาชมศูนย์เครือข่ายด้านประมงประจำอำเภอแก้งสนามนางระดับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ยินดีต้อนรับกันทุกท่านนะครับนะครับ ขอขอขอบคุณนะครับพี่น้องของเฮาครับที่ให้ความไว้วางใจศูนย์เครือข่ายในด้านประมงนะครับนี่ขยายสายพันธุ์ปลานี่ออกมากทีเดียวนะครับปลาอีสบ นะครับปลาอีสบ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับบรรยากาศที่ศูนย์เครือข่ายด้านประมง ประจำอำเภอแก่งสนามนางระดับจังหวัดนครราชสีมากับน้ำผ้าปีน้ำผ้าน้องของเฮา ชมกับพิถีไทยพิถีชีวิตนะครับ พิธีเพาะขยายสายพันธุ์ปลาน้ำจืดอนุรักษ์กันเอาไว้เพื่อคู่บ้านคู่เมืองคู่อีสานบ้านของเฮานะครับบ่ให้สูญหายกันไป ครับทุกมื้อนี้ห้วยหนองคลองบึงกับบ่ใครสิมีปลานะครับเนาะนะครับ อ่าก็ต้องมาขุดบ่อมาเลี้ยงปลามาทำไร่นามาทำสวนผสมกันเองนะครับต้นแรกและก็ที่พึ่งแห่งตน เดินตามรอยพ่อรอเลี้ยงตามค้ำจุนโลกไปโดยกันกับพี่น้องของเฮานะครับลูกออดปลากับอีสบ นะครับอายุยี่สิบสี่ชั่วโมงขุดบ่อเลี้ยงปลาทำไร่นาทำสวนผสมนะครับแบ่งที่ให้แบ่งที่หน้าออกมาเป็นไรหน้าสวนผสมจากไรหนึ่งสองไรนะครับไม่เกินห้าไร่นะครับเนาะนะครับพี่น้องของเฮา ส่วนจิตอยากจะได้ปลาครับตรวจบ่อเบื้องแล้วกับบ่มีปลานะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หก สาม แปดนะครับหรือตามเฟซนะครับตามช่องยุตามช่องนะครับ เพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดทุกชนิดอำเภอแก้งสนามนางนะครับ ขอขอขอบคุณขอบคุณกับพี่น้องของเฮากับที่เรียกใส่บริการครับตลอดจนถึงส่งฟรีทั่วไทยปลาน้ำจืดทุกชนิดนะครับ นี่ครับที่ศูนย์เครือข่ายในด้านประมงประจำอำเภอแก้งสนามนางของเฮานะครับเนาะ อ่าขอขอบคุณขอบคุณนะครับอ่าเดี๋ยวโดนพ่อกันเทียนึงครับในช่องนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้กับพ่อกัน ให้พี่น้องของเฮาได้ชมพิธีการเพาะพันธุ์ปลานะครับ พิธีการเพาะพันธุ์ปลาก็ขอขอบคุณ